สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวร้านสมใจนะครับที่ เทอมินอล 21 โคราชนะครับ เป็นรู้สึกดีใจมากนะครับกับร้านเครื่องเขียนมามุมแรกของเราเลยนะครับ เป็นมุมเกี่ยวกับการปั้นต่างๆนะครับ มีดินน้ำมันมีดินหลากหลายชนิดเลยนะครับ นี่เป็นดินน้ำมันที่เห็นทั่วไปนะครับ ตัวนี้เป็น ดินเบา ตัวนี้เป็นเหมือนกระดาษปั่นนะครับ เอามาผสมกาวแล้วก็สามารถปั้นเป็นได้อย่างหมีแพนด้าตัวนี้เลยนะครับ มันชื่อเรียกอะไรจำไม่ได้ แต่เดี๋ยวเราจะมีทำให้ดูกันนะครับ ตัวเจ้าหญิงอันนี้ใช้ดินอะไรสักอย่างนะครับ เบามากนะครับ แล้วก็เนื้อเนียนมาก ตัวนี้คือดินที่ ปั้นเสร็จพอแข็งตัวแล้วจะลอยน้ำได้นะครับ floating clay นะครับ หาได้ที่ร้านสมใจเลยนะครับ แล้วก็มีดินอันนี้เป็นดินน้ำมันพวกที่โดน ดินนี้เป็นดิน อะไรนะ โพลิเมอร์ เคลย์ คือดินที่สามารถแข็งได้ในอุณหภูมิ ต้องเอาไปอบอะครับ มันถึงจะแข็งตัว แล้วก็มีดินต่างๆ อันนี้ก็เป็นพวก น่าจะเป็นพวกแป้งโดนะครับ นี่ก็เป็นประมาณ <coughs> นี่ก็เป็นพวกแป้งโดต่างๆนะครับ อันนี้เป็นแบบที่มี พิมพ์ให้ปั้นด้วย นี่เป็นเครื่องมือปั้นนะครับ นี่ก็เป็นพวกบล็อกต่างๆที่ใช้ในการปั้น สำหรับร้านสมใจก็จะมีของมีอุปกรณ์ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ดินตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรียกว่าอะไร ดึงดึงดึงอ่านว่าอะไรเอ่ย กล้องไม่ชัด เดี๋ยวเราลองมาปรับดูนะครับ ปรับโฟกัสนิดนึง ปรับโฟกัสนิดนึง ปึ๊บ อ่านว่าอะไร ก็ยังไม่ชัดนะครับ เอาสิ มาสิ อะไรนะ ดินเนื้อเบาอะไรสักอย่างนะครับ น่าสนใจนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวอาจจะมีการซื้อมาลองปั้นกันดูนะครับ ต่อมาคราวนี้เรามาดูนะครับ อันนี้เป็นปากกา เดี๋ยวเราจะมีรีวิวให้ดูนะครับ สำหรับเจ้าปากกา พู่กันตัวนี้นะครับ Art Color Brush จริงๆมีหลายสีนะครับ แต่ที่รีวิวให้ดูจะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้นี่แหละ ตัวเดียวกันเลย อ่านไม่ออกนะครับ ภาษาอังกฤษไม่รู้อะไรบ้างนะครับ ก็ช่างมัน เรามาดูมุมต่างๆในร้านสมใจนะครับ มุมนี้ก็คือมุมที่เกี่ยวกับสีปากกา marker ต่างๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ ปากกา marker หลากหลายสี แต่ตรงนี้เรามาดูอันนี้ก่อนนะครับ ปากกา Pigma นะครับ อันนี้ก็จะมีรีวิวให้ดูนะครับว่าปากกา Pigma เป็นยังไงบ้าง หลังๆมานี้ Pigma เริ่มมีหลายสีนะครับ เหลืองแดงชมพูน้ำตาลอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยครับ มีทั้งหมดกี่สีเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าที่ ปกติซื้อมาใช้ก็จะเป็น เนี่ยครับ สีดำนะครับ ปากกา Pigma ก็จะมีเบอร์เยอะกว่าชาวบ้านนะครับ ก็คือมีเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะครับ เป็นขนาดมิลลิเมตรนะครับ อันนี้ BR ก็คือหัวปากกาจะเป็น พู่กันนะครับ จะดูอะไรต่อไหมเอ่ย ปึ๊บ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  มันไม่มีเบอร์ 1 นะครับ เบอร์ 1 ที่พี่ใช้อยู่ มันไม่มี มันดันไปมีเป็นสีอื่นนะครับ สีดำไม่มีเบอร์ 1 นะครับ ของยังมาไม่ครบนะครับ สำหรับร้านสมใจในการเปิดวันแรกนะครับ ก็มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ปากกา pigment คล้ายๆของ Pigma นะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อ Unipin นะครับ ก็จะมี ตามขนาดต่างๆนะครับ ตั้งแต่ 0.1 ยัน 0.5 นะครับ มี 0.05 ด้วยนะครับ เล็กกว่า แทบจะมองไม่เห็นเส้นเลยนะครับ เป็นเส้นเล็กๆนะครับ แล้วก็มีปากกาไซมีนะครับของ MNG นะครับ ก็เป็นปากกาประเภท pigment เหมือนกันนะครับ ก็มีหลากหลายขนาดนะครับ ขนาดก็จะประมาณ ที่เราเห็นกันนะครับ ตั้งแต่ 0.05 จนถึง 0.8 นะครับ สำหรับ ยี่ห้อนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มของ ปากกาแนวปากกา pigment เหมือนกันนะครับ แต่ราคาค่อนข้างสูงเลย เพราะว่ายี่ห้อมัน เป็นของโคปิกนะครับ 65 บาท 75 บาท ซึ่งแพงกว่าชาวบ้านนิดนึงนะครับ Pigma จะอยู่ที่ 45 MNG อยู่ที่ 25 บาทนะครับ แต่ว่า คราวนี้มาดูนี่ครับ สีของยูนินะครับ โพสค่า เป็นสีที่สามารถเขียนได้บนวัตถุต่างๆนะครับ โดยเฉพาะเขียนบนเสื้อนะครับ ตัวนี้ ราคา 95 บาท สามารถวาดบนเสื้อได้เลยนะครับ แต่ดูราคาแล้วแบบว่า เจ็บปวดพอสมควรนะครับ ถ้าจะซื้อมาใช้ โหดร้ายอะราคา มี 60 บาทด้วย ไม่รู้จะใช้ได้เยอะแค่ไหนนะครับสำหรับ อ๋อไอ้พวกสีสะท้อนแสงนะครับ อันนี้มาดูเครื่องมือต่างๆในการทำงานศิลปะนะครับ มุมนี้ก็จะเด็ดสุดตรง อันนี้มาดูพู่กันนี้ก่อน เห็นแล้วแปลกใจมาก พู่กันบ้าอะไรยาวขนาดนี้นะครับ กับพู่กันแหว่งๆ ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรนะครับ อาจจะไว้ขีดพวกเส้นผมพวกอะไรนะครับ อันบานๆนี้เอาไว้เกลี่ยนะครับ วาดต้นไม้อะไรพวกนี้ได้ แต่ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ อันบานๆ <coughs> อันนี้ก็นี่ อันนี้เราจะมีรีวิวให้ดูนะครับ Water Color Brush ก็คือปากไอ พู่กันที่สามารถใส่น้ำที่ด้ามได้นะครับ นี่ครับ เปิดก๊อกเอาน้ำใส่แล้วก็ใช้พู่กันได้นะครับ เดี๋ยวจะมีรีวิวให้ดูนะครับ สำหรับพู่กันตัวนี้ ในการระบายสีน้ำนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ เป็นพู่กันของซากุระนะครับ พู่กันข่อยนะครับ KOI จริงๆมันน่าจะอ่านว่าโคอิใช่ไหมของญี่ปุ่น แต่พอมาอยู่แถวอีสานนะครับ จะไปกลายเป็นพู่กันข่อยนะครับ พู่กันของฉัน เหมือนอันเมื่อกี้นะครับ แต่อันนี้เป็นด้ามนะครับ ด้ามราคาอยู่ที่ 170 180 นะครับ ราคาสูงพอสมควรสำหรับเจ้าพู่กันข่อย ก็ หมดเท่านี้นะครับสำหรับมุมนี้ไม่ค่อยมีอะไร ไม่ใช่ไม่ค่อยมีอะไร มันก็มีนะครับ ความ ของน่าสนใจ อันนี้เป็น จานสีแบบต่างๆนะครับ มีให้เลือกเยอะมากนะครับสำหรับจานสี แล้วอันนี้ก็คือ ที่ปั้นซูชิไม่ใช่ เป็นที่เก็บพู่กันนะครับ ดูแล้วเท่มากนะครับ เอาพู่กันใส่แล้วก็ม้วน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 นะครับ นี่เป็นที่เก็บพู่กัน นี่ก็เป็นกล่องเก็บพู่กันนะครับ มีหลากหลายรูปแบบ สำหรับแบบเวลาเดินทางอะไรพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นจานสีต่างๆนะครับ ปุ๊บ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  อันนี้ก็เป็นชุดสีไม้นะครับ นี่เป็นสีไม้ของ Renaissance Artist นะครับ ที่พี่ใช้อยู่นะครับ รู้สึกว่ายังเอามาไม่ครบนะครับ ช่องโหว่ๆเยอะไปหมดเลยนะครับ ไปคราวหน้าเขาบอกว่าจะมีของครบกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นสีพวกสีเขียนแก้วนะครับ เอาไว้สีเขียนแผ่นใส จะออกเป็นลักษณะคล้ายๆเทียนนิดนึง แล้วก็มานี้นะครับสำหรับน้องๆที่ชอบวาดการ์ตูนนะครับ นานมากที่โคราชไม่มีขายนะครับ ปากกาสำหรับเขียนการ์ตูนนะครับ พวก ปากกาคอแร้ง ปากกาจีเพนนะครับ ถามว่าจะมีรีวิวไหม ไม่น่ามีนะครับ เพราะใช้ไม่เป็นนะครับ ต้องฝึกพอสมควร อันนี้ masking tape นะครับ เป็นกระดาษกาวที่ค่อนข้างบางนะครับ เหมาะสำหรับใช้ในการทำงานศิลปะ อันนี้ตัวด้ามนะครับ ด้ามของ หัวปากกาด้านบนนะครับ รู้สึกมันเป็นตัวปากกาในตัวเลยนะ แล้วถ้าเราสนใจนะครับ อันนี้เป็นกระดาษ ข้ามเรื่องกระดาษไปนะครับ เนี่ยยังกลับมาดูอีก ปากกาที่ใช้สำหรับวาดรูปนะครับ แต่ว่า ข้ามเรื่องกระดาษมาดูตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะใช้พวกปากกา คอแร้งหรือปากกา G Pen นะครับ เราก็ต้องมาซื้อหมึกพวกนี้ไปใช้นะครับ หมึกพิลิแกนรู้สึกมีหลายสีนะ มีแดงน้ำเงินอะไรพวกนี้ด้วย ไปดูอันอื่นต่อนะครับ มีอะไรให้ดู มุมนี้มีเป็นพวกกระดาษต่างๆนะครับ ก็ยังไม่ค่อยน่าสนใจมาก อันนี้เป็นสมุดสีดำนะครับ เป็นกระดาษสีดำทั้งเล่มเลย อ้าว คราวนี้เรามาดูสีของชาบี้นะครับ แท่งละ 18 บาทนะครับ เป็นสีเมจิกนะครับ ที่ รู้สึกว่าเขียนแล้วก็ลบไม่ได้นะครับ ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับสำหรับสีของชาบี้ แต่คิดว่าราคาแบบนี้น่าจะจับต้องได้ แล้วเดี๋ยวจะเอามาให้น้องๆได้ดูกันนะครับ ตัว 20 บาทนี่จะเป็น รู้สึกจะเป็นแบบมี 2 หัวนะครับ หัวเล็กหัวใหญ่ ตัว 18 บาทนี่มีหัวเดียวนะครับ ดูกันต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นกระดาษนะครับ มุมที่ขายกระดาษของเรเนซองส์นะครับ เป็นกระดาษ100 ปอนด์สีนะครับ ทำให้เราสามารถเอาสีอื่นมาระบายได้นะครับ ไม่ได้จำกัดว่ากระดาษจะต้องเป็นสีขาวเพียงอย่างเดียว ก็ เอามาดูกันนะครับ มันก็มีหลายสีนะครับสำหรับน้องๆที่ได้มา Terminal 21 ก็มาดูนะครับ จะได้สีที่ต้องการใช้ไปหรือเปล่านะครับ มีทั้งสีอ่อนสีเข้มนะครับ ก็น่าสนใจได้ซื้อสีดำมานะครับ แพ็คหนึ่งก็คาดว่าจะได้ วาด บนกระดาษสีดำให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่า สีไม้ Master Art ที่เราใช้มันจะ เหมาะสมหรือว่าสามารถวาดบนกระดาษสีดำได้ดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยว จะมีทดลองนะครับ ถ้ามันดีก็อาจจะมีรีวิวให้ดูนะครับ นี้ก็กระดาษฟาเบียโนนะครับ เป็นกระดาษที่ เกรดค่อนข้างดีนะครับ เป็นกระดาษแบบเขียนสีน้ำกระดาษอะไรพวกนี้นะครับ สำหรับ artist เขาใช้กันนะครับ ราคาค่อนข้างสูง เรามาดูตรงนี้ดีกว่านะครับ สีข่อยนะครับ สีข่อยสีของฉันนะครับ ก็คือเป็นตลับที่มีสีน้ำอยู่ในตัวนะครับ เป็นตลับสีน้ำแล้วก็แถมปากกาแถมพู่กันนะที่ใส่น้ำในด้ามได้นะครับ พู่กันข่อย ก็เป็นแพ็คที่ เหมาะสมสำหรับการที่จะไปท่องเที่ยวนะครับ มีเป็นจานสี มีสีเป็นก้อนๆอยู่ในนั้นนะครับ เวลาจะใช้ก็เอาน้ำแตะๆละลายสีมาใช้ได้ มีแบบ 18 สี ใช่ไหม 24 สี แล้วก็ กี่สีเดี๋ยวดูนะครับ มีอยู่ 3 แบบนะครับ 18 24 แล้วก็ เท่าไหร่ 32 มั้ง ราคาก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ